สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้วันจะพามาทำเมนูอาหารอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันจะพามาทำผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรามาม่าหมูสับใส่ไข่เยี่ยวม้านะคะ มาดูเครื่องปรุงเลยค่ะ เครื่องปรุงของวันก็จะมีมาม่านะคะเพื่อนๆ อันนี้วันต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้ววันก็มาคลุกน้ำมันนิดนึงนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะมีกะเพราค่ะ อันนี้กะเพราที่ที่เขาส่งมานะคะ มันก็จะ ใบใหญ่นะคะ ใบเขาจะใหญ่นะคะ วันก็เลยต้องเอามาตัด ตัดให้มันเป็นเล็กๆหน่อยนะคะ ใบใหญ่มากเลย ถ้าเป็นกะเพราป่ากะเพราบ้านเรามันก็จะเป็นใบเล็กๆหอมๆนะคะ แต่อันเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันที่วันปลูกไว้อะค่ะ วันหมดแล้วนะคะ วันตอนนี้วันก็เริ่มปลูกใหม่แล้ว แล้วก็จะมีผักนะคะ มีแครอทกับถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ ที่วันตำแล้วแหลกประมาณนี้นะคะ มันใช้ไข่เยี่ยวม้าสามฟองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลนะคะ นิดนึงประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็รสดีประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ ซอสถั่วเหลืองปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ พอวันตั้งน้ำอ่าตั้งกระทะพอร้อนนะคะ วันก็จะใส่น้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะเพื่อนๆ ใส่ไม่ต้องเยอะมาก แล้วแต่นะคะว่าจะชอบน้ำมันเยอะหรือน้ำมันน้อยประมาณนี้ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็มาใส่พริกกับกระเทียมเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยนะคะ พอกระเทียมพริกเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ หมูสับนะคะ วันจะแบ่งไว้หน่อยนึงนะคะ เพราะว่า ลูกชายคนเล็กของวันเขาไม่กินพริกนะคะ วันก็เลยต้องแบ่งไว้ทำให้เขาด้วย ก็มาผัดหมูกับพริกให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้หมูของวันก็เริ่มสุกแล้วนะคะ วันก็จะมาใส่ผักเลยนะคะ ใส่ผักลงไปเลย ไม่ต้องรอผักสุกนะคะ เราเราก็จะมาใส่มาม่าเลยค่ะ ใส่มาม่าไปเลยค่ะ ฉุนมาก ก็มาผัดให้เขาเข้ากันนะคะ พอผัดเข้ากันแล้วก็มาปรุงเครื่องได้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลค่ะ รสดีนะคะ ลองไปดูการ์ตูนกับน้องไป แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เอ่อ น้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ มันต้องใช้อ่าสองทัพพีนะคะ ใช้แบบนี้ เพราะว่าเขาจะได้เข้าเครื่องกันนะคะ เร่งไฟแรงนะคะ ไม่งั้นอ่าเขาจะแฉะนะคะ เร่งไฟแรงได้เลย เสร็จแล้วมาใส่ใบกะเพราเลยค่ะ
ทำไมไม่ขยะที่อยู่ข้างนอกนะที่อยู่ในน้ำทำไม
เอริกไม่เอาขยะเข้าบ้านสิลูก ใส่ใบกะเพราเยอะๆนะคะ เพราะว่ากะเพราที่นี่ไม่ค่อยหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดให้ใบกะเพราสลบเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราผัดเข้ากันแล้วเรามาใส่ไข่เยี่ยวม้านะคะ เพราะว่าวันไม่อยากใส่ตอนที่เขาเอ่อยังไม่เข้ากันนะคะ กลัวว่าเขาจะเละนะคะ มันจะแบ่งไว้เอ่อสัก สองชิ้นนะคะ ให้ลูกคนเล็ก เพราะว่าเขายังไม่เคยลองกินเลยนะคะ คนเบาๆนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่เยี่ยวม้าจะเละนะคะ ผัดอีกรอบนึง ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยววันจะมาทอดไข่ดาวด้วยนะคะเพื่อนๆ เสร็จอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทอดไข่ดาวกันค่ะ เดี๋ยววันมาทอดไข่ดาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไข่ของแม่ไก่ของวันเองนะคะ ผัดกะเพราต้องมีไข่ดาวนะคะ ไม่งั้นกะเพราจะไม่ไม่เป็นกะเพรานะคะ <laughs> ทุกครั้งเวลาที่วันผัดกะเพราวันชอบมีไข่ดาวด้วย <coughs> สำลักพริกนะคะเพื่อนๆ วันเป็นคนชอบไข่ดาวแบบแบบเอ่อเรียกอะไรอะแบบยางมะตูมนะคะเพื่อนๆจะไม่ค่อยชอบไข่ดาวแบบว่า สุกมากประมาณนี้นะคะ ค่ะ ไข่ดาวของวันก็ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพรามาม่าไข่เยี่ยวม้าของวันก็ได้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินไหมคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยววันขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไปไม่ใช่กินข้าวสิ กินผัดมาม่านะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ